สาม สองหนึ่งไป
นางฐาน
ที่นี่เลย
ข้าวเดียว
แกนดินนะครับ
ครับผม ไปได้ครับ โตหมุนตะตองหมุนนวล อ๋อ ตูว่าตู้ดี ยอ
ยกซาซาลงยกซาซา
บริหารเวลา ตีลังกาทวน สิบสี่สิบห้าสิบหกคนดีครับ
เบาเลยนะครับ
ว้า
หมุน ทวนเข็มนาฬิกาเบาๆนะครับ องศาตัวนี้เป็นองศาข้อตั้งนะครับ
ไปคุณฟังย้อน
เทพสมพร
บ้าโดยประมาณนะครับหยกเบาๆลงเบาๆลงบ่ไกลพี่ไกลน้อง
ยังเบาคือเก่านะครับ
ร้อย ผ่านไป
ลอยผ่านไปแล้วเทพสมพร
โยกเบาเบา ลงเบาเบา บางคอยทำไปติดตามร่วมกันครับ ใส่อุปกรณ์ประมาณสามบ้ามีปากเขาจิตจากสี่คู
ตัวเลขกำกับกระสูงนะครับ
จะอยู่ด้านขวาครับ
หมวกคือสี่ร้อยหาวินะครับ
บ่ไก่บ่บ้าคือของเก่า เบาดีเบาดี
เบาดีแล้วนะครับทางกรรมการบอกแล้ว ตอนนี้ประมาณ
ร้อย
แปดสิบองศานะครับงานข้อตั้งคือเก่านะครับ
สี่สิบ เกียรติมาตรฐานของคุณฝากเขาจิตนักจากสองเพจกับบ้านว่าเดียว เรียงตามลงโยกตามลง หมุนสี่ตุ้มแคบแคบเบาเบา
ขักของเพิ่นนะครับ
บางทีต้องไปจากที่จะนอก
จากก่อห้างม่วงสามสิบนะครับเทพสมพร
ร้อย
หมุนดีลงดี ตีวงแคบๆเบาๆ โปรดติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ บินได้สูงลงได้เบาเทพสมพร
สี่ร้อยก็มาง่ายๆนะ
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าองศานะพี่น้อง
ความเข้าคือผมว่านะ
เป็นองศาแงนข้อตั้งนะครับ
ไปความว่า จากต้องของเราเก่า แต่มันก็มาตามลงนะ
น้ำหนักคงเส้นคงว่านะครับเทพสมพร
กรรมการล่างนะครับเป็นแรกนะ ได้เป็นไหนกันเด้อที่ข้างหลังข้างหลัง สองร้อยสี่สิบ สี่ข้างหลังเด้อหลวงพ่อที่หลวงพ่อ
ยามเจ้าหันหัวพายหมายลงที่โค้งเตา เจ้าอย่าได้ฟังฝ้าวดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาดอน อย่าไปตกสวนมอนเพิ่นสีเสียดอกแนวมอน อย่าสิไปตกถอนในนาที่แม่น้ำใหญ่ น้ำสิไหลพัดเจ้าไปข้างใจอุ้มเฟือย เบามากๆนะครับเทพสมพร
จากไหนว่าจากกันฝ่ามือเท่าเดียว
บั้งไฟนี่เคลื่อนไปทางขวาเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไปทางทิศตะวันออกนะครับ ตอนนี้ประมาณห้าสิบองศานะครับ
และ ในการคำนวณนะตัวภาษาไทยตัวแรกนะ สี่ร้อยสามสิบไหนนะ เปิดนะ บริษัทไปบริษัทไปนะ บริษัททุกนี่คือการ คาดคะเน
ขักของเขานะครับเทพสมพร ตอนนี้ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ
เบาดีเบาดี
สี่ร้อยกับหลายเติบนะครับ
ไปตามนะ ขาบนโลกยอดขาลงแห้งครับ
น้ำหนักนี่แต่เริ่มต้นเลยนะครับเทพสมพร
หกสิบ เบิ่งครับ
สาม
ซ้ายก็เข้า ข้างขวาจะแยกประมาณสามารถเป็นสีเข้าไล่นะ
ตอนนี้ประมาณสี่สิบองศานะครับ
โลกเป็นโลก แน่นอนนะครับ แปดสิบ
ประมาณสามสิบองศานะครับตอนนี้
จำเป็นเป็นเรื่อง โอ้ยก็จะลงหัวละ โอ้ขาดบ่หลายนาฬิกา
ยี่สิบองศานะครับตอนนี้
สี่ร้อย ผ่านไป
เปิดหมวกสบายนะครับ
พี่น้องครับสี่ร้อยหกคะแนนผ่านไป โอ้มันไม่ดี
หาองศานะครับตอนนี้ตามเดี๋ยวจะน้อยพี่น้องจะเห็นปลายไม้นะครับ หลับไปไม่ไปแล้วนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้าได้ปะ
สี่ร้อยยี่สิบห้า
สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับสุดยอดมากๆนะครับเทพสมพร